ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน กราบขอโอกาสครับ ก็ในวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ก็ในยามเช้าวันนี้บรรยากาศที่สวนธรรมก็ร่มรื่นเนาะไม่ค่อยมีแดด เป็นบรรยากาศที่สบายๆ ไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไงก็เหมาะแก่การฟังธรรมปฏิบัติธรรม ก็ในวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้นำเรื่องธรรมะบทหนึ่งมาเป็นข้อแสดงให้ญาติโยมได้มีความเข้าใจลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไป หมวดธรรมหมวดนี้ก็คือเรื่องของบารมี คำว่าบารมีเนี่ยมีรากศัพท์มาจากภาษาบาลีก็คือว่าบารมี หรือปรมะ ความหมายก็คือว่าการทำให้เต็ม หรือปฏิปทาที่ทำให้ยิ่งยวดยิ่งขึ้นไป หรือการทำคุณงามความดีต่างๆให้เป็นนิสัยก็ได้ หรือเป็นการกระทำที่ยากเพื่อการขัดเกลาตนเอง เพื่อให้หมดจากมลทินคือกิเลสนั่นเอง ก็ในความหมายก็ยังมีอีกมากมาย แต่ยกมาพอสังเขปให้พอได้เข้าใจ หลายๆท่านก็อาจจะเคยได้ยินได้ฟังธรรมในหมวดนี้มาบ้าง บารมีเนี่ยก็จะมีเป็นบารมี10 ก็คือ 1 ก็คือเรื่องของทาน ก็คือการให้การเสียสละ การสละออก เรื่องของศีล การรักษากายวาจา การประพฤติให้อยู่ในระเบียบวินัยในคุณในความดีต่างๆ การเนกขัมมะ ก็คือการออกจากกาม การพรากออกทั้งกายและก็ใจด้วย 4 เรื่องของปัญญา ปัญญาก็เป็นในเรื่องของความรอบรู้ ความรู้ในเหตุผล ความรู้ใน สภาวะของความเป็นจริง ความรู้ ใน การแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ข้อ 5 นี่เป็นเรื่องของความเพียร วิริยะบารมี ก็เป็นเรื่องของความเพียร ความพยายาม ความแก้วกล้า ความไม่ทอดทิ้ง ธุระ 6 ขันติ ก็เป็นเรื่องของความอดทน ความ อดกลั้น ความ ทนทานของ สภาพจิตใจ การ ทน ต่อตนเองไม่ให้ตกอยู่ในอำนาจของกิเลส 7 เรื่องของสัจจะ บารมี ก็เป็นเรื่องของความจริง พูดจริง ทำจริง และก็จริงใจ 8 อธิษฐานบารมี ก็เป็นเรื่องของ การ วางเป้าหมายและก็ดำเนินตาม จุดมุ่งหมายนั้น ให้สำเร็จลุล่วง 9 เมตตาบารมี ก็เป็น ความรักใคร่ ความปรารถนาดี ความมีไมตรีต่อกัน การช่วยเหลือเกื้อกูลให้ ท่านต่างๆได้เกิดประโยชน์ที่สูงสุด 10 อุเบกขาบารมี คือการวางใจ เป็นกลาง ความสงบราบเรียบ ความไม่เอ็นเอียง ความไม่ยินดียินร้ายในสิ่งต่างๆ ในบารมีทั้ง10อย่างเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ควร นำมาฝึกฝนขัดเกลาตนเองอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่ควรมีใน บารมีทั้ง10เนี่ย ที่ควรใช้ คู่กันก็คือในเรื่องของ เรามีสัมมาทิฏฐิประกอบเข้าไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานเนี่ยเราให้เพื่อ การสละออก ไม่ใช่ให้เพื่อการหวังผล หรือสิ่งตอบแทนต่างๆ ความ เพียรก็เป็นเพียรที่จะ ทำสิ่งนั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์ เนาะไม่ใช่เพียรในสิ่งที่ ไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร เป็นต้น ในบารมีเนี่ยก็มีระดับขั้นของบารมีก็คือ ที่พระพุทธองค์ได้ทรงปฏิบัติก็คือเป็นบารมี30ทัศ ในเบื้องต้นก็เป็นบารมีปกติเนี่ยในขั้นแรกก็คือ10ขั้นที่2ก็ อุปบารมีก็อีก10และขั้นที่3ก็คือปรมัตถบารมีก็อีก10ในขั้นของบารมีปกติเนี่ยก็เป็นการสละ ภายนอกเนาะพวกสิ่งของต่างๆหรือก็ ให้ แรงกายแรงใจอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ทำได้โดยง่าย อย่างที่2เพิ่มขึ้นมาหน่อยก็เป็น อุปบารมีก็ เพิ่มมาในการของสละอวัยวะ ขั้นปรมัตถบารมีก็ถึงกับการสละชีวิตเพื่อ ในการบำเพ็ญบารมีต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใน บารมีเนี่ย ก็จะมี ลักษณะของเขาอยู่ ลักษณะของบารมีก็คือเป็นการอนุเคราะห์ เกื้อกูลเพื่อให้เกิดประโยชน์ แล้วก็มีหน้าที่ก็คือ ไม่หวั่นไหว ในการกระทำสิ่งนั้นๆมีเหตุ ของการที่เราจะสร้างบารมีก็คือว่า เป็นความฉลาดในการเลือกอุบายต่างๆเพื่อมาฝึกฝนขัดเกลาตนเองหรือเป็นการกระทำให้ยิ่งขึ้นไป แล้วก็มีผลก็คือว่าการ ได้แสวงหาประโยชน์ ที่เกิดขึ้น นั่นเอง ส่วนในเรื่องของทานเนี่ยก็จะมีลักษณะของทานก็คือเป็นการบริจาคเป็นลักษณะ แล้วก็มี หน้าที่ก็คือ กำจัดความโลภ มีเหตุที่ใกล้ให้เกิดการให้ทานก็คือ วัตถุสิ่งของที่จะบริจาค แล้วก็ผลก็คือ ภวะสมบัติหรือวิภวะสมบัติเป็นผลจากการให้ทาน การ รักษาศีลเป็นบารมี ก็มี ลักษณะก็คือมีการละเว้นมีการสมาทาน มีหน้าที่ก็คือ กำจัดความทุศีล เหตุที่ทำให้เกิด บารมีในด้านศีลก็คือ หิริโอตตัปปะนะเป็นเหตุใกล้ให้เกิด ศีลที่บริบูรณ์ แล้วก็มีผลก็คือ ความสะอาด ของกายวาจาใจ เป็นผลของการรักษาศีล 3 การเนกขัมมะบารมี เนกขัมมะบารมีก็มี ลักษณะก็คือการออกจากกาม มี การประกาศโทษของกาม ให้เราได้ รู้ชัดเป็นลักษณะ มี ความสังเวช เป็นเหตุ แล้วก็มี การสงัดออกจากกามเป็นผล ในปัญญาบารมีก็ มี ลักษณะก็คือการรู้แจ้ง แทงตลอด เป็นลักษณะ มี แสงสว่างตามวิสัยเป็นหน้าที่ เหตุที่ทำให้เกิดปัญญาก็คืออริยสัจ 4เป็นเหตุ ผลก็คือ ความ ไม่หลงเป็นผล 5 วิริยะบารมี มี ลักษณะก็คือ อุตสาหะเป็นลักษณะ มี การอุปถัมภ์เป็นหน้าที่ มีเหตุก็คือ วัตถุ ที่ปรารภความเพียร หรือความสังเวชเป็นเหตุ มี ผล ก็คือการไม่จมลงไป 6 ขันติบารมี ก็มีลักษณะของความอดทนเป็นลักษณะ มี ความอดกลั้นในสิ่งต่างๆที่น่าใคร่น่าปรารถนา และความอดทนอดกลั้นในสิ่งที่ไม่น่าใคร่ ไม่น่าปรารถนาเป็นหน้าที่ มีเหตุก็คือ เห็น ตามความเป็นจริงของเหตุและผล เป็นเหตุให้เกิดความอดทน มีความไม่โกรธเป็นผล จาก ขันติบารมี สัจจะและบารมีนั้นมีลักษณะก็คือ การไม่พูดผิดเป็นลักษณะ มี ความครอบงำสิ่งที่เป็น มีการประกาศความจริง เป็นหน้าที่ มีเหตุ ที่ทำให้เกิด สัจจะก็คือความสงบเสงี่ยม ผลที่เกิดจากสัจจะบารมีก็คือความชื่นใจ เป็นผล อธิษฐานและบารมี ก็มีลักษณะของความตั้งใจเป็นลักษณะ มี ความครอบงำสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเป้าหมายเป็น หน้าที่ เหตุที่ทำให้สัจจะบารมีเกิดขึ้นก็คือ จุดหมายหรือเป้าหมายนั่นเอง ผลก็คือ ความไม่หวั่นไหวในสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น เพราะการที่เราได้อธิษฐานและบารมีไว้นั่นเอง เมตตาบารมี ก็มีลักษณะ มีความเป็นไป แห่ง อาการที่เป็นประโยชน์เป็นลักษณะ มี การ กำจัดความอาฆาตต่างๆเป็นหน้าที่ มีเหตุ ที่ให้เกิดเมตตาบารมีก็คือ การเห็นสัตว์ทั้งหลาย เป็นที่พอใจ เป็นเหตุให้เกิดขึ้น แล้วมีผล ก็คือมีความสุภาพอ่อนน้อมเป็นผล จากเมตตาบารมี อุเบกขาบารมีก็คือ มีลักษณะ มีอาการที่เป็นกลางเป็นลักษณะ มี ความเห็นเสมอกัน เป็นหน้าที่ เหตุที่เกิด อุเบกขาบารมีก็คือ พิจารณาความที่ เป็นเหตุเป็นผล ไม่เอ็นเอียง เป็นเหตุ ให้เกิดอุเบกขาบารมี แล้วก็ มี ความสงบ จากความ ไม่ ขับแค้น และความเสื่อม เป็นผล จากอุเบกขาและบารมี ในบารมีทั้ง10อย่างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ญาติโยมได้ควรฝึกฝนไว้อยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ในทุกๆวัน ทุกๆการกระทำของเรา ก็จะ ยก เหตุการณ์หนึ่งว่า ในการที่เราได้มาทำสิ่งหนึ่งเนี่ยเราได้สั่งสมบารมีอะไรบ้าง ก็เนื่องจากในวันที่ 20 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นงานทอดกฐินของ สวนธรรมอารี เราก็มาดูว่าเราได้มาสร้างบารมีเนี่ยครบทั้ง10อย่างไหม ก็ อย่างเช่น การที่ญาติโยมได้มาร่วมทอดกฐินเนี่ยในตอนเช้า เราก็มีการใส่บาตรเนาะเป็นการให้ทานเป็นการสละออก ตั้งแต่เช้าเลยก็เป็นการให้ทาน การเสียสละ ในการ ช่วยบางท่านไม่ได้มาให้ทานบางท่านก็มาช่วยหยิบของจับของจัดเรียงสิ่งของต่างๆอันนี้ก็เป็น บารมีอย่างที่หนึ่งก็คือการให้ทาน การที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจว่า จะมาร่วมงาน จะมา ให้ทานตั้งแต่เช้ามาร่วมงานตั้งแต่เช้า แล้วก็ร่วมทอดกฐินร่วมหล่อพระประธานในอุโบสถ ร่วม เก็บ สิ่งของต่างๆหลังจากเสร็จงานแล้วให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย ถ้าเรามีการตั้งใจแล้วก็ทำให้ถึงจุดหมายอย่างที่เราตั้งใจเนี่ยก็เป็นในเรื่องของ การ อธิษฐานและบารมีได้เช่นกัน ก็เมื่อหลังจากเราได้ทานแล้วในช่วงของ ก่อนที่เราจะทอดกฐินเราก็มีการ รักษาศีลเนาะเราก็มีการสมาทานรักษาศีล เมื่อเราสมาทานรักษาศีลแล้วเราก็ได้ นำ สิกขาบทต่างๆทั้ง5ข้อไปประพฤติปฏิบัติ ก็เป็นบารมีในด้านการรักษาศีลอย่างหนึ่ง เมื่อเรารักษาศีลแล้ว เราก็ได้ทำการ ฝึกหัดปฏิบัติกันในช่วงที่พระอาจารย์ท่านได้นำฝึก ก็ประมาณ30นาที ในช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่เรา บำเพ็ญเนกขัมมะบารมี คือ การออกจาก กามคุณ ภาคออกทั้งกายและใจ มีความสงบตั้งมั่นอยู่ อันนี้ก็เป็นบารมีอีกอย่างหนึ่ง หลังจากเราปฏิบัติเสร็จแล้วเราก็ มี การทอดกฐินก็ได้มีการ ให้ทานก็เป็นทาน บารมีอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเห็นได้ว่าในเหตุการณ์ในแต่ละวันเนี่ยเราก็สามารถทำซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมาในเรื่องของการบำเพ็ญบารมีอย่างนี้ได้อยู่ตลอดเวลา ในช่วงของที่เราปฏิบัติเนี่ยเนกขัมมะบารมี สำหรับบางท่านเนี่ย เมื่อ ปฏิบัติ ได้จนถึงจิตตั้งมั่นแล้ว ก็อาจจะเห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริง เห็นทุกอย่างเป็นไป ตามเหตุตามปัจจัย มีความเกิดขึ้น และมีความเสื่อมไป ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ ปัญญาบารมี ในส่วนของวิริยะบารมี เราอาจจะเทียบเคียงในเรื่องของ จิตใจของเราที่ เกิดกุศลขึ้น ก็เป็นวิริยะบารมีได้เช่นกัน ก็ในช่วงต่างๆที่เราได้ ออกมาเนี่ยมาทอดกฐิน ก็จะมีเกิด จิตที่เป็นกุศลอยู่เนืองๆ คงไม่มีท่านไหนมาทอดกฐินด้วย ความมีอกุศลอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลา ก็เป็น วิริยะบารมีอีกประเภทหนึ่ง และการที่เราได้ เจริญกุศลอยู่เนืองๆเนี่ยเรารักษาอยู่เป็นประจำเนี่ยก็เป็นวิริยะบารมี เช่นกัน ในส่วนของ ขันติบารมีเนี่ยเราสังเกตได้ว่าวันนั้นเนี่ย ช่วงที่เราไป หล่อพระประธานในอุโบสถเนี่ย ก็เป็นช่วงที่เราต้องทนกับอากาศร้อน ทนต่อ สภาพที่เขาเอา เตามาหล่อพระ มีความร้อนที่มันเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นความอดทนอย่างหนึ่ง หรือว่าทนต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เป็นไปตามอย่างใจเราที่คิดไว้ ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ก็เป็นการฝึกฝนขัดเกลาในด้านของขันติและบารมี ในส่วนของ การที่เราได้มาร่วมเนี่ยเราก็ได้เจอ สหธมิตรเจอผู้คนต่างๆเราก็ให้ความเมตตาให้ความ มีไมตรีให้การทักทายปราศัย แนะนำสิ่งต่างๆที่ให้เกื้อกูลให้เป็นประโยชน์ แก่สหธมิตรของเรา นี่ก็เป็นเมตตาบารมี ในส่วนของสัจจะบารมีก็เป็นความจริง เราก็ได้ พูดจริงว่าวันนี้เราจะ ทำ สิ่งต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์ ก็เป็นเรื่องของสัจจะ บารมี หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการได้เห็นความเป็นจริงต่างๆ แล้ว เรียนรู้ว่าความจริงนั้นก็เป็นสิ่งที่เราก็สามารถทำได้ก็เป็นสัจจะบารมีเช่นกัน ในส่วนสุดท้ายก็ของอุเบกขาบารมี ก็เป็นการที่เรา เจอสิ่งต่างๆแล้วมีการกระทบกระทั่งเรารู้จักที่จะ วางใจเป็นกลาง ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็เป็น เหตุเป็นผลที่มันต้องเกิดขึ้น เป็นไปเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ท่านทั้งหลาย เราก็หมั่นที่จะน้อมนำ บารมีทั้ง10ประการเนี่ย มาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา อยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการ ทำหน้าที่กิจการงานต่างๆเรามีหน้าที่เราก็อธิษฐาน บารมีได้ว่าเราทำหน้าที่ เนาะ อธิษฐานการงาน ก็เป็นอธิษฐานและบารมีได้ ทำหน้าที่ก็ทำแต่หน้าที่ เนาะ อย่า ประกอบด้วยราคะโทสะโมหะเข้าไปในการกระทำนั้น ก็เป็นประโยชน์ จะเห็นได้ว่าทุกๆการกระทำของเราเนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างไปเนี่ย ในเรื่องของการที่มันได้ร่วมงานบุญหรือว่าการดำเนินชีวิตของเราในประจำวันเนี่ย เราก็สั่งสมบารมี ของเราเนี่ยในทุกๆขณะได้อยู่แล้ว เนาะ หมั่นที่จะตื่นเช้ามาให้ทาน แล้วก็ เราก็รักษาศีลด้วยตัวของเราเอง หมั่นที่จะ ฝึกหัดปฏิบัติทุกเช้าและเย็นก็เป็นการ เนกขัมมะออกมา หมั่นที่จะ อดทนอดกลั้นกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นมีความเพียรอยู่สม่ำเสมอ มีเมตตาต่อบุคคลรอบข้างหรือผู้อื่น มี การวางใจเป็นกลางเมื่อเรา ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรให้เป็นไปดั่งใจเราได้ ก็วางลงจากสิ่งที่ น่าใคร่น่าปรารถนาก็เป็นอุเบกขาบารมี ทุกอย่างเนี่ยในชีวิตเนี่ยเราสามารถนำ บารมีทั้ง10ประการเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตของเราเพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูล เพื่อเป็นการ ขัดเกลากิเลสที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราอยู่เป็นประจำก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ ผู้ที่จะ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ตรัสรู้พระอรหันต์อนุพุทธะเนี่ย บารมีต้องเต็ม บารมีนั้น สร้างแทนกันไม่ได้นะเราก็ต้องสร้างด้วยตัวเอง ก็ถือโอกาสได้ยินได้ฟัง บารมี10อีกครั้งหนึ่งเราก็น้อมนำ ไปประพฤติปฏิบัติ เต็มหรือยังทานสละออกมีความตนีไหม เนคขมมะเป็นอย่างไร เต็มหรือยัง ใจภาคออกหมดหรือยัง ทางกายทางใจ เป็นอย่างไรปัญญาบารมีเนคขมมะวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐาน เมตตาอุเบกขา เราก็ลองสำรวจดูนะศีลบารมีรักษา กิบเลี่ยงเต็มเลี่ยงศีลบารมี นะเราก็ลองหมั่นสำรวจบารมีทั้ง10จะยกระดับอริยมรรคมีองค์8ให้บริบูรณ์ขึ้นมาได้